ตับสดๆ ครับ ตับสด
ๆ ตา
จิ้ม
แหน่
เออ เนื้อสดเลยครับมื้อนี้อร่อย
มาเด้อพี่น้อง อร่อย เด้อ
สุดยอด มือหั่น มือหั่น เฮ้ย ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเช่นเคย
นะครับ ผมพรานบ้านๆ ครับ นะ วันนี้ก็วันหวยออกครับ ขอบคุณอ้ายสิงห์ครับ วันนี้
ถูกหวยกันทั้งฐาน
<laughs> ได้มาแล้วครับ นี่ 63 พี่น้องนะครับ ขอบคุณอ้ายสิงห์เสียเส้นครับ วันนี้เอาเนื้อมาเลี้ยงเพื่อนๆ ครับ
อันนี้บ่เกี่ยวกับเงินหวย
<laughs> เดี๋ยวจัดกันเลยครับวันนี้นะ ก่อนอื่นเราก็จะนึ่งข้าวเหนียวก่อนครับนะ ข้าวเหนียวนี้เราก็แช่ไว้แล้วครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับนะ ข้าวเหนียวก่อนที่เราจะนึ่งเราก็เอามาล้างทีหนึ่งครับนะ ล้างเสร็จนะครับ เราก็เทน้ำให้ท่วมเม็ดนะครับนะ เนี่ยเห็นไหม เหมือนที่ของเราทำไว้นี่นะครับนะ เทน้ำให้ท่วมเม็ดนะครับ เพื่อที่จะได้ข้าวของเรานี่จะได้เม็ดอ่อนครับ มันจะอ่อน แล้วเราค่อยเอามานึ่งครับทีนี้นะ พอเรานึ่งครับก็จะสุกสวยงามนะครับ ถ้าเราไม่ล้างก่อนนี่มันก็จะไอ้นี่นะครับ เหมือนว่ามันมีเศษดินเศษหินที่ติดกับเม็ดข้าวเลยนะครับ เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ล้างสักน้ำสองน้ำแล้วก็ค่อยแช่ไว้ครับผมนะ เดี๋ยวพรานบ้านๆ จะนึ่งเลยครับวันนี้ ครับผม วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปรุงน้ำจิ้มครับวันนี้นะ แล้วก็ใส่พริก แล้วก็ใส่ชูรสครับนะ ชูรสแล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่วครับ
คั่วอยู่ไสข้าวคั่ว
นี่ข้าวคั่ว นี่กระปุก
นี่บ่
นะครับ วันนี้ฝีมืออ้ายสิงห์ครับวันนี้
ฝีมือแจ่วให้
ยอดฝีมือมาจากอีสานเรานะ ใส่ข้าวคั่วครับ นี่ข้าวคั่วนี่ก็มาจากอีสานนะครับเนี่ย หอมๆ เลย น้ำปลาครับ น้ำปลา ทีนี้น้ำปลา
หอมบ่มีเนาะ
มี มีครับ มี
มีบ่
หอมแดง หอมแดง เดี๋ยวเราใส่หอมแดงนะครับ ใส่น้ำปลาแล้วก็ดีครับ ดีครับ ดีสดๆ ที่เราซื้อมาวันก่อน ยังไม่หมดเลยครับ
คนนะเฮ้ย
โอ้โห ดีขมๆ ครับวันนี้
ขมอำลำเลย
คนๆ ทีนี้ นี่ขาดไม่ได้ครับเพื่อนๆ ทีเด็ดเลยครับ นะ ผักชีฝรั่ง อันนี้เราเพิ่งไปเก็บมาสดๆใหม่ๆเลยครับ นะ เราปลูกไว้เองครับ อันนี้ผักชีฝรั่ง นะ ก็ขาดไม่ได้ครับ หอมแดงหอมแดงครับวันนี้ นะ เราไม่ได้เอา ต้นหอมผักชีมาครับวันนี้ เราก็ใส่หอมแดงแทนก็ได้ครับวันนี้ นะน้ำพริก นี่ เด็ดครับ นะครับ ยอดฝีมือยอดฝีมือมาจากอีสาน คนนี้ทีเด็ดเลยครับ
มาจากอุบล
มาจากอุบลเลยครับ
มาจาก อุบลนาจุหลวย
มาแล้วคนนี้คนนะ คนไหนคนหมานครับ อันนี้ก็คนหมานวันนี้นะ
อืม
63ครับมันหมานเลยทีเด็ดเลยชนะวัน
ฟันไปเท่าไหร่ ไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ว่า63ความฝันผมฝันว่าได้ ปืนพกเอวนะได้ไป จ่อยิงเพื่อนในหมู่บ้านแต่ว่าไม่ได้ยิงเขา
อันนั้นเป็นความฝันใช่ไหมครับ
ความฝันความฝันครับ
อันนี้หมานครับแกหมานวันนี้
ข่อยฮู้แล้วว่าข่อยถืกย้อนหยังอายุข่อย
นี่ข้าวเหนียวเราก็นึ่งแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็สุกครับผม
ลูกหมาลูกมีลูกสร้าง
ดูมาถึงก็มาเล่นกันลูกน้องเลยครับ ชอบมากเลย
ลูกหมาลูกเมียลูกสร้างแตกสวดๆเลยโอ้หอมแก้มเนี่ยหอมแก้มเนี่ย
รัก รักทุกตัวเลยครับรักทุกตัว
หอมแก้มเนี่ยหอมแก้มเนี่ยเร็ว เฮ้ย เหลือสองตัว
เราก็หั่น
เอาศูนย์บ่
นะครับ
09
ผักชีฝรั่งกับหอมแดงนะครับเนี่ยใส่เรียบร้อยครับน้ำจิ้ม อร่อยอร่อยครับ ชิมบ่ชิมบ่ เป็นยังไง
โอ้โหย
สุดยอด
ต่อไปเกือบได้เสียมานี่
เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เนื้อสดๆครับวันนี้ นี่
มาเด้อซอยจุเด้อ
อันนี้ตับหวานครับวันนี้ ขอบคุณ อาจารย์สิงห์มากๆครับ เจ้าภาพวันนี้ครับ
ซอยจุโอ้เอ็น
63มันหมานโอกาสหน้าขอให้มันหมานอีกเด้อ มาหน้าสิงห์เด้อ
นางจอยล่ะ
ครับเห็นไหม
นางจอยล่ะ
คนหั่นจุครับวันนี้
นางจอยหอมแก้มเนี่ยเร็วนางจอย
แสบๆครับเนื้อสด
หอมแก้มเนี่ยเร็วหอมแก้มเนี่ยเร็ว
ๆเดี๋ยวค่อยไปลุยกันเลยครับทีนี้
หอมแก้มเนี่ยเร็ว
นะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้เรามาชิมดูครับ เนื้อสดๆครับวันนี้ แซ่บครับ แซ่บ
มีแต่ปอบ
ตับ ตับสดๆครับนี่ ห่อ บังดู แซ่บๆแซ่บๆครับ
นี่ก็ตับบ่นี่
เด็ดพี่น้อง แซ่บครับ
มันคือน้ำลายนำเลย
เด้อพี่
ฮะ
เจ้าภาพครับ เจ้าภาพวันนี้
กูลองเบิ่ง โอ้ย อยากกินซอยจุ๊มาโดนแล้วพี่น้อง นี่ ขอจักหน่อยก่อน
ทุมพรโทรมา ฮัลโหลครับพี่
มันบ่คือแล้วเนาะ
ถึงมาคำใหญ่ๆ มา มันจะไปส่งเขา ครับ นี่
ดูหัวหน้าเรา คำใหญ่ๆ ครับ
คำใดคำนั้นดูแต่นิ้วมาเลย
อร่อยมาก เนื้อสดๆ ครับ เนี่ย น้องชายผมก็มาแล้วครับ เพิ่งไปวิ่งออกกำลังมาเมื่อกี้ครับ สามารถ สามารถครับ เนี่ย เห็นไหม มือหัน มือหันครับ เดี๋ยวหัวหน้าวันจะทำลาบสุกครับวันนี้นะ สูตรเด็ดๆ มาจากไสก่อนนะ
ฮะ
สูตร
บ่เป็นสูตรเลย
<laughs> อันนี้มาจากอุบลครับ บ้านก็ใกล้ๆ กันนั่นแหละครับ ใกล้กับบ้านพรานบ้านๆ ครับ ห่างกันประมาณ 3 กิโล 4 กิโลเองครับ นะ บ้านหัวหน้าวันครับ แหม มือซอยของเรา ครับ นะ เราก็ต้มน้ำแล้วครับ
ก็โทรมาแม่นหรือเปล่า
นะ ต้มน้ำเดือดๆ แล้วเราก็จะมาลวกนะครับ วันนี้ทำลาบสุกครับวันนี้นะ เมนูของเราก็จะเป็นลาบสุกครับวันนี้นะ ต้มน้ำเดือดๆ เดี๋ยวเราค่อยมาลวกกันครับทีนี้นะ อันนี้น้ำเดือดแล้วครับ เราก็นี่ครับ ก่อนจะลวกเราก็ใส่ข่าตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดครับหอมๆ เดี๋ยวเอาเนื้อมาลวกเลยครับทีนี้ ร้อนเรียบร้อย เราก็ใส่เลยครับ
ค่อยรับกับครกให้หมดนี่มันห้อยเปียกเลย ค่อยรับจังที่ค่อยรับไปเลยเนี่ย โลกโคมมัน โอ้ย โลกคมใส่มาหอด
น้ำเดือดเราก็รวนเลยครับทีนี้ นะ เรารวนให้สุกๆ ครับวันนี้นะ เราทำลาบสุก
เพิ่นมา เพิ่นสิมาแต่ตอนเพิ่นเป่าร่วม
นะหลังจากที่เรารวนสุกครับ นะเดี๋ยวรวนให้สุกก่อน นะเรารวนให้สุกแล้วเราค่อยปิดแก๊สครับทีนี้นะปิดแก๊ส
ข่อยเอวใหญ่ปวด
แล้วก็เพื่อเอาไว้ ให้น้ำเย็นก่อนครับนะน้ำเย็นเดี๋ยวค่อยไปทำลาบครับทีนี้นะเดี๋ยวเรารวนให้สุกก่อนครับ
แต่ว่ามันก็อะไรนะมันมึนขึ้น
แน่เพื่อนๆ เดี๋ยวเรารวนก่อนนะ
เงินเดือนบ่อยู่
เดี๋ยวรวนให้สุกๆเลย
ให้เดือนละพัน มาทายให้ไหม
เดี๋ยวค่อยปิดแก๊สครับรวนสุก ครับเพื่อนๆเรารวนเสร็จครับนะน้ำก็เย็นเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเรามาปรุงเลยครับ นะเราก็ ใส่พริกป่นครับ นะ ใส่พริกป่นก่อนครับ
เอาสวัสดีครับก๊อตสวัสดีครับ
นะพริกป่น
เป็นไงสบายดีบ่
ข้าวคั่วครับข้าวคั่ว
เออ
นะข้าวคั่ว ชูรสมาหน่อยครับชูรสชูรส
ชูรสเหรอชูรสครับ นี่ชูรส
แล้วก็ข้าวคั่วครับแล้วก็ชูรสผงนวลนะครับ ใส่หมดเลยเพราะว่าหมดแล้ว
น้ำปลาแดกเลย
นะน้ำปลาร้าครับนิดนึง
น้ำปลาร้าไหม
ปลาร้าครับ
อ๋อน้ำปลาร้า
อันนี้เป็นน้ำปลาร้าครับใส่นิดนึงครับน้ำปลาร้ามันจะได้นัว
ตึงหัวเจ้า
ใส่ชูรสนิดนึง นี่ครับ ทีเด็ดทีเด็ดเพื่อนๆนะ
ผมแท้ได้
ทีเด็ดเลยทีเด็ดทีเด็ด อันนี้ดีวัวครับนะ ดีวัวที่ เราซื้อมาแต่รอบก่อนครับเราถ้าเราแช่น้ำปลาไว้ครับนะแช่น้ำปลาไว้แล้วก็ใส่เกลือไว้นี่จะได้กินนานครับนะไม่เสียครับไม่เสียนะได้กินตลอดเลย
ถ้าเสียก็โทรหาจินตลากับบักเบิร์ดแล้วเนี่ย
เรียบร้อยทีนี้เราก็ใส่น้ำปลา ปึ๊บ นะคนก่อนคนก่อน วันนี้ เรา ทำเป็น ลาบสุกครับนะวันนี้เราทำเป็นลาบสุกเฉยๆไม่ได้ทำลาบน้ำตกครับวันนี้นะแต่ก็ การปรุงก็ คล้ายๆกันนั่นแหละครับนะอันนี้เราไปรวนให้สุก
เอาหลักฐานมาเบิ่งที่ลา
ที่เราไปกินประจำตามร้านตามอะไรนั่นนะครับนะเหมือนกันสูตรมันเหมือนกันเลยครับ อร่อยแน่นอน เดี๋ยวผมชิมกันครับ
ว่าสุดยอดเลยใช่ไหม
โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับ
น้ำลายไหลเลย
ยังแสบยังแสบมาทีนี้เอาผักไปเลยครับ เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวขอนิดนึง ขอนิดนึง
นอนแล้ว โน่ครับพรานสมไทยเราก็นะครับเพิ่งปฏิบัติภารกิจมานะ
อ๋อได้แล้ว ครับ กลับมาก็ได้มาช่วยพรานบ้านๆครับ
เราก็
เตรียมเครื่องไว้ให้ เอาใส่เลยใช่ไหม
ครับใส่เลยครับ
โอเคใส่เลยนะ
นะ ใครว่างเราก็
หมดเลยนะ
มาทำเลยครับ
โอเคครับผมอ้าว
นะช่วยกันครับร่วมด้วยช่วยกันนะช่วยกันทำช่วยกันกิน
หอมมากเลย
อร่อยแน่นอน เรียบร้อยครับทีนี้
โอ้โห
แน่ สูตรเด็ดครับลาบอุบลลาบอุบลพี่น้อง <laughs> สูตรเด็ดครับลาบอุบล แซ่บๆเลยวันนี้เรียบร้อยอ่ะ นะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเพื่อนๆเราก็มากินด้วยกันนั่นแหละครับ
โอ้โห
นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆครับเพิ่งนึ่งเสร็จ
ข้าวเหนียวร้อน
ครับผมเพื่อนๆนะเราก็ทำกับข้าวกันเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้นะก็ขอบคุณนะครับ หัวหน้าสิงห์ครับไอ้สิงห์เสียเส้นครับนะสำหรับอาหารมื้อนี้นะครับ ของเราก็เป็นครัวพิเศษนะครับ ไม่ใช่ครัวใหญ่นะเป็นครัวพิเศษครัวเล็กที่พวกเราทำกินกันเองนั่นแหละครับนะตรงนี้เนี่ย
ครับ
อาจมไทยก็กลับจาก
ครับ
ทำงานมา
กลับจากทำงานมาครับผมนี่ผักสะเดาครับกินกับลาบอร่อยมากเลย
ครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ครับ ผมพรานบ้านๆแล้วก็หัวหน้าวันครับ หรือว่าพี่หนึ่งในใจคุณ
สารภาพสมไทยนะครับ
นะแล้วก็พรานสมไทยครับ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเรา กินข้าวก่อนครับผมนะก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมครับนะเดี๋ยวโอกาสหน้าจะไปเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้า